ใครที่กำลังไม่รู้ว่าจะเติม Robux ร้านไหนดี ผมขอแนะนำร้านนี้เลย MARU SHOP มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะน่ารัก ซึ่งทางร้านก็จะมีบริการรับเติม Robux กับ rate สุดคุ้ม และก็ยังมีบริการกดผลปีศาจกับ game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map King Legacy อีกด้วย ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
คามุยโซนเว็บสุ่มโมเดลนารูโตะสุ่มง่ายได้จริง เริ่มต้นเพียงแค่ สิบ บาทเท่านั้น สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย เอ้ยเอ้ย yo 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 hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจาทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAI STUDIO กันอีก เช่นเคยนะฮะ ก็คือว่าวันนี้นะครับทุกคนคือเมื่อวานนะครับผมได้ทำการ live stream ไปนะ ก็ได้ค้นพบอะไรบางอย่างนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับทุกคนครับ อ่าทุกคนเคยเล่นโหมดอันนี้กันหรือเปล่า ถ้าใครเคยเล่นครับ ก็จะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะฮะ เอ่อจะเรียกว่า buff ก็ได้นะครับ อ่าผมจะเรียกโหมดนี้ว่าโหมดของไลคางเงะแล้วกันนะครับ อ่าก็คือโหมดไลคางเงะนะครับ ตอนนี้เขาได้ปรับใหม่แล้วนะฮะทุกคนครับ ก็นี่เลยคือว่า เอ่อมันดียังไงเรามาลองกันดูกันเลยดีกว่านะครับ อ่าเปิดโหมดนะครับ นี่ทุกคนครับ เปิดโหมดมาแล้ว ก็คือว่าข้อดีอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือ stat นะครับเขาจะบวกจักระนะครับอยู่ที่ สามพัน นิน สามพัน แล้วก็หมัด สามพัน เลือดอีก สองพันสองร้อย นะฮะ ก็คือว่าหนึ่งเลยข้อดีก็คือบวก stat เยอะมากเลยนะครับ ทุกคนครับอ่าเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้ผม rank เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ rank เอ็กซ์ หนึ่ง บวก stat อยู่ที่เท่าไหร่ทุกคนมาดูกันครับอ่า หกพัน ทุกช่องนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างที่สองนะครับ ก็คือโหมดนี้นะครับ กิน เอ็ม ดี น้อยมากๆเลยนะฮะทุกคนครับ อ่า กินน้อยมาก กินทีละประมาณ สามสิบ สามสิบ นิดๆนะครับ สามสิบห้า หรือเปล่าประมาณนี้แหละครับ อ่า แล้วก็ตอนแรกนะครับ ก่อนที่เขาจะทำการปรับนะ โหมดนี้นะครับ มันเท่าที่ผมจำได้มันไม่มีการหลบ auto นะครับ ทุกคนครับ แล้วก็ความเร็วก็อยู่ระดับกลางๆครับ ไม่ได้เร็วมาก แต่ว่าตอนนี้นะครับ เขาได้ปรับมาทุกคนดูความเร็วของเขาครับ โอ้ อันนี้เปิดแค่โหมดเดียวเองนะครับ ทุกคนครับ ดูความเร็วของเขาครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือข้อดีอย่างที่ อ่า อย่างที่สี่แล้วกันนะครับ ก็คือมันวิ่งเร็วมากครับ ทุกคนดูครับ วิ่งเร็วมาก แล้วก็ อ่า อย่างที่สาม อย่างที่สี่ก็คือวิ่งเร็ว อีกอย่างหนึ่งก็คือมีหลบ auto นะครับ อ่า ทุกคนครับ ดู ดูความเร็วแล้วก็หลบ auto ด้วย กิน เอ็ม ดี น้อยด้วย แล้วก็บวก stat เยอะด้วยนะครับ โอ้โห คือโคตรครบเครื่องเลยครับ ทุกคน ครบเครื่องมากๆ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะมาล่าบอสให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ อ่า นี่เลย ล่าบอส ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอาจจะได้แชมเปี้ยนด้วยนะครับทุกคนอ่าก็ไปเลยครับ นี่ครับทุกคนครับ ดูความเร็วในการวิ่ง quest นะฮะ ความเร็วในการวิ่ง quest นี่โคตรเร็ว แล้วก็บวก stat แบบโคตรเยอะ <laughs> อ่าทุกคน มันจะมี quest บอส quest หนึ่งนะครับ มัน bug อยู่นะฮะ ก็มันจะเป็น quest ที่ชื่อว่าอาคุมะ Forget นะฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะทุกคน อ่าก็คือว่าเรารับมาเราไม่ต้องไปทำภารกิจเลยครับ มันจะเสร็จภารกิจโดยอัตโนมัติเลยนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมทำภารกิจให้ดูอีกสัก quest หนึ่งแล้วกันนะครับ ทุกคนสังเกตครับ quest ไกลมาก อ่าดูครับ ใช้แค่โหมดนี้โหมดเดียวเท่านั้นนะฮะ ปกติอะถ้าเราจะวิ่งเร็วขนาดนี้ได้เราต้องแบบว่า โหมดเราต้องอย่างน้อยสองโหมดนะฮะ นี่ทุกคนดูครับ ทุกคนดู อ่า เวลามันบวก stat แล้วนะครับ ดูกระบวนท่าของเราครับทุกคน <laughs> อันนี้แค่โดนไปแค่กระบวนท่าเดียวนะครับ แตกหมดเลยนะฮะ stat บวกเยอะขนาดไหนก็ดูเอานะครับทุกคน <laughs> คืออันนี้ไม่ได้ใช้อะไรเลยนะ ผมไม่ได้ใช้เลย ผมใช้แค่กระบวนท่าอย่างเดียวนะครับ แล้วเมื่อกี้ก็โดนไปแค่ skill เดียวเองนะครับ เพราะว่า skill แรกมันติดต้นไม้ไง อ่าทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะใช้อะไรให้ดูอีกหนึ่งอย่างนะครับ เพื่อเพิ่มความเร็วของเรานะ ถ้าใครมีนะครับ บอกเลยนะครับว่า God Speed นะครับทุกคน อ่า นี่ทุกคนดูความเร็วครับ แล้วใส่อันนี้เข้าไปอีก ทุกคนดูความเร็ว <laughs> เร็วมากครับ อาจจะไม่ใช่โหมดหรือคาถาที่วิ่งเร็วที่สุดนะฮะ แต่ว่าผมมารีวิวอันนี้ให้ดูไง ก็คือว่าเขาปรับมาใหม่นะครับ ให้มันดีกว่าเดิมแบบเยอะมากๆเลยนะฮะ ทุกคนดู อ่า นี่ใช้แค่กระบวนท่านะครับ โอ้กระบวนท่าอย่างเดียว สองหมื่นห้าพัน นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ทุกคน กระบวนท่า ห้าหมื่นเจ็ดพัน โอ้โห อันนี้แค่แบบ ทุกคนดูครับ ใช้แค่สอง skill นะ แล้วก็โหมดแกะอีโหมดเดียวเท่านั้นนะครับ โหมดไรคาเงะ แล้วก็ใช้ skill แค่สอง skill นะฮะ <laughs> ก็เสร็จภารกิจไปแล้วนะครับ หนึ่งภารกิจ โอ้โห โคตรง่ายเลยนะฮะ ดีขนาดไหนก็ลองดูเอานะครับ ทุกคนครับก็ระวังข้อเสียไว้หนึ่งอย่างนะครับ ก็คือการหลบ auto นะครับ เวลาวิ่งขึ้นพื้นต่างระดับนะครับ มันจะ bug เข้าไปอยู่ในพื้น มันก็คือข้อเสียข้อเสียหลักๆเลยนะครับ แค่ข้อเดียวเท่านั้นนะฮะ ทุกคนดูครับ สอง skill ตึม <laughs> ทุกคนดูดิ โอ้โห ชิลไหม ชิลเกิน แล้วก็ใส่ skill โหมดไปอันนึงก็ได้ครับ โอ้ห้าหมื่นกับหกพันก็ประมาณเกือบเกือบเจ็ดหมื่นเลยนะครับ ทุกคนครับ มันมีเศษด้วยนะ อ่า บวกบวกกันไปนะฮะ <laughs> ก็ทุกคนดูครับ แล้วก็ผมบ่นมาตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะ แบบอันนี้อาจจะมีตัดบ้างนะครับ แต่ว่า อ่า เอ็ม ดี นะครับ กินไปแค่เท่าไหร่เอง สักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ยังเหลืออีกตั้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกคนดูดิ วิ่ง quest ได้สบายเลยนะฮะ ดูเงินครับทุกคน เงินก็ขึ้น quest ก็ขึ้น เวลก็ขึ้น <laughs> แล้วก็มีโอกาสที่จะได้แชมเปี้ยนด้วยนะครับ ถ้าเรารับ quest บอส อ่ากด skill นี้ไปเพื่อเพิ่มความเร็วอีกนะครับ นี่ทุกคนดูครับ อ่า คือถ้าจะให้วิ่งเร็วจริงๆอ่ะ มันจะเป็นโหมดสัตว์หางบวกกับอ่าโหมดอื่นนะครับ แต่ว่าอันนี้โหมดไรคางิก็วิ่งเร็วมากๆแล้วนะครับ จากเดิม นี่ นี่สอง skill สอง skill เท่านั้นนะครับ <laughs> ไม่ได้โม้นะครับ ทุกคนครับ เออ คือแบบของจริงอะครับ ของจริง <laughs> ของจริงจริงๆ ทุกคนแบบไม่ได้โม้ครับ อ่า อีกสัก quest หนึ่งแล้วกันนะฮะทุกคนครับ quest สุดท้ายแล้วกันก็คือว่านี่นะครับ คือ เอ็ม ดี กินไปแค่อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วฮะตอนนี้ คืออันนี้ผมแบบผมไม่ได้ปิดโหมดเลยนะทุกคน ตั้งแต่เริ่มอัดมานี่แบบว่าเปิดโหมดยาวมาเลยนะครับ โหมดก็ยังไม่หมดเลยนะ แล้วก็สังเกตที่ช่อง skill ของผมนะครับ คือช่อง skill ของผมนี่ไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเลย นอกจากกระบวนท่านะ ที่ใช้ในการฟาร์ม เอา skill ว่าวไปหนึ่งครับทุกคน โอ้โห skill ว่าวไปหนึ่งครับ เสียดายมาก ไม่งั้นก็แค่สอง skill ก็จบแล้วนะฮะ <laughs> ทุกคนอ่ะผมจะไม่ใช้อะไรเลยนะ ใช้แค่อ่าไรคาเงะนะครับ แล้วก็กระบวนท่านะสองท่า แล้วก็ต่อยธรรมดาครับ แค่นี้เองนะ จบแล้ว <laughs> โคตรชิล โอเคนะทุกคนครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
It's the dream.